จะเป็นความเชื่อหรือว่าข้อเท็จจริงกันแน่กับการที่ว่าคนเราจะต้องนอน หกถึงแปด ชั่วโมงถึงจะพอดี
คนดังๆระดับโลกที่เราเห็นเนี่ยเขาทำงานหนักเนาะ
อืม ค่ะ
เขานอนแค่ สี่ห้า ชั่วโมงเอง
อืม ที่บอกว่า growth hormone จะหลั่งห้าทุ่มถึงตีหนึ่งงั้นเรานอนเฉพาะช่วงนี้ดีไหมคะ อย่างที่คุณหมอบอกว่านอนดักนั่นแหละ
แล้วก็มีเทคนิคอันหนึ่ง
ค่ะ
เรียกเทคนิค สี่เจ็ดแปด
ยานอนหลับควรหรือไม่ควรใช้คะ ถ้ากลางคืนไม่ค่อยหลับมาหลับกลางวัน มันสามารถแทนกันได้ไหมคะ แต่ที่หาซื้อได้ง่ายและได้ยินบ่อยๆ ใช้เมลาโทนินสิอ่ะตรงนี้คุณหมอมีคำแนะนำหรือว่าให้ความรู้ยังไงบ้างคะ
นอนตอนนี้ดีกว่าไหมหรือจะไปนอนติดเตียงในวันหน้าอ่าประมาณนี้เลย
ค่ะ อืม ค่ะ อยู่กับหมอชาวช่องนะคะ อี พี นี้สำหรับคนที่นอนไม่ค่อยหลับค่ะ ตอนนี้น่าจะมีปัญหาการนอนไม่หลับอะมากขึ้น ด้วยปัญหาความเครียด ทั้งเรื่องเศรษฐกิจเอ่ย เรื่องข่าวสาร เรื่องอะไรมากมายจิปาถะ เชื่อว่าหลายคนเป็นถูกไหมคะ วันนี้เราลองมาฟังดูว่าในเรื่องของการนอนไม่หลับส่งผลต่อสุขภาพได้มากน้อยแค่ไหน แล้วก็เรื่องของความเชื่อด้วยนะคะ จะเป็นความเชื่อหรือว่าข้อเท็จจริงกันแน่กับการที่ว่าคนเราจะต้องนอน หกถึงแปด ชั่วโมงถึงจะพอดี เอ๊ะแต่หลายๆคนนอน สี่ ชั่วโมงก็ดูประสบความสำเร็จได้ เหล่านี้เดี๋ยวเรามาไขข้อข้องใจกันนิดนึงกับหมออัดจัดข้อค่ะ
ครับสวัสดีครับ
อยู่กับหมออัดเหมือนเดิม คุณหมอคะมีคนเคยพูดกับแชร์แล้วเชื่อว่าหลายๆคนน่าจะเคยได้ยิน บอกว่าไม่ต้องรีบนอนหรอกเดี๋ยวนอนตอนตายทีเดียวเลย คือเขาอาจจะห่วงในการปฏิบัติภารกิจการงาน
อืม
คือการนอนน้อยแต่ได้ทำงานเยอะเขามองว่าน่าจะทำให้ชีวิต success มากขึ้น
ครับ
คุณหมอมอง topic นี้ยังไงบ้างคะ
คือคือคือต้องยอมรับว่าการนอนที่สำคัญมากนะครับ
อืม
เพราะการนอนเนี่ยเป็นช่วงที่เม็ดเลือดขาวได้ซ่อมแซมสิ่งที่สึกหรอไป
อืม ค่ะ
นะครับเป็นการพักร่างกายพักเซลล์ของร่างกาย
อืม
ให้เขาได้กำจัดของเสียได้ดีขึ้น
อืม
โดยเฉพาะในสมองนะครับอันสุดท้ายก็คืออารมณ์การ
ค่ะ อืม
นอนเยอะๆเนี่ยทำให้อารมณ์เนี่ยไม่ฉุนเฉียวทำให้หยุดพักอารมณ์หยุดพักความโมโหหรือหยุดพักความตื่นเต้น
อืม อืม
ทำให้ทุกอย่างมันได้ผ่อนคลายไปหมดเพราะนั้นการนอนเนี่ยยิ่งสำคัญมากๆต่อทุกระบบของร่างกายเลยครับ
อืม อืม ค่ะ มันเป็นการ reset เนาะ
ใช่
ทั้งร่างกายแล้วก็สมองไปด้วย เผลอๆเรื่องจิตใจด้วยนะ
ใช่ จิตใจหัวใจทุกอย่างทุกระบบในร่างกายต้องอาศัยการนอนเป็นการหยุดพักนะครับ
อืม ค่ะ แล้วเคยได้ยินเรื่องของนาฬิกาชีวิต เวลานอนจริงๆก็ควรจะอยู่ในช่วงประมาณ ถ้าหลับลึกหลับดีจริงๆโกสฮอร์โมนทำงานจะอยู่ประมาณ
อื ม
ห้าทุ่มถึงตีหนึ่ง อันนี้ข้อเท็จจริงเป็นยังไงบ้างคะ
ก็จริงนะครับจริงๆแล้วเนี่ย growth hormone คนเราก็จะหลั่งเยอะๆเนี่ยตอนประมาณสักห้าทุ่ม
อืม
นะครับแล้วก็ตีหนึ่งนะครับแต่ปัญหาก็คือว่าแต่ละคนมันอาจจะไม่เท่ากัน
อืม ค่ะ
เพราะฉะนั้นเราก็ต้องนอนดักไว้ก่อนสักประมาณ สามสี่ ทุ่มก็ต้องนอนแล้ว
<laughs> นอนดักเลยนะคะ
ใช่ครับเพราะบางคนมันอาจจะไม่เท่ากันนี่คือคือคือเป็นค่าเฉลี่ย
เออ ค่ะ
เพราะฉะนั้นถ้าไปนอนห้าทุ่มบางคนก็ยัง แบบอาจจะยังไม่หลั่งหรือหลั่งไปแล้วอะไรเงี้ยครับมันมันบอกไม่ได้นะครับแล้วก็การนอนเนี่ยปกติแล้วเนี่ยเขาจะดูจำนวนชั่วโมงมากกว่า
อืม ค่ะ อืม
ในสมัยก่อนเนี่ยงานวิจัยบอกว่าเราควรจะนอนหลับพักผ่อนอย่างน้อย เจ็ดถึงแปด ชั่วโมงแต่ในปัจจุบันนี้นะครับก็ไม่ได้ตายตัวขนาดนั้นนะครับ
ค่ะ อืม
การศึกษายังคงถกเถียงกันอยู่ยังไม่คนยังไม่ได้ final ว่าจะต้องกี่ชั่วโมงแต่ที่สำคัญก็คือที่เขาสรุปคร่าวๆก็คือควรจะนอน หกถึงเก้า ชั่วโมง
อ๋อ
ไม่น้อยกว่าหกชั่วโมงแล้วก็ไม่นอนมากกว่าเก้าชั่วโมง
ค่ะ อืม
มันจะมากเกินไปครับ
ค่ะ นอนมากเกินไปจะเป็นยังไงคะ?
นอนมากเกินไปก็จะมีอาการแบบว่าหาวบ่อย
อา
ก็จะง่วง
อา
อ่ามันจะง่วงอีกแบบนึง
ค่ะ
ง่วงเหมือนคนนอนเยอะครับ
เออ
แบบนอนแล้วมันเออนอนแล้วก็แบบว่าร่างกายก็จะแบบค่อนข้างไม่ active เฉื่อยชาไม่อยากทำอะไรอีกแบบนึง
อืมกลายเป็นร่างกายขี้เกียจไปเลย
ใช่ครับใช่ครับ
เสพติดการนอน
จะติดการนอนไปเลยก็จะเสียการเสียงานนะครับประมาณนี้ครับ
<chuckles> เออค่ะแต่เห็นบุคคลสำคัญของโลกหลาย ๆ คน นักธุรกิจอะไรที่เขาประสบความสำเร็จ ไม่ค่อยเห็นเขานอนเยอะกันนะคะ อย่าง Elon Musk เอย Tim Cook เอย เขานอนน้อยกันมากเลยอะค่ะ
ใช่
เออ แต่ว่ามันก็ไม่ได้สัมพันธ์หรอกนะคะกับสุขภาพกับความสำเร็จใช่ไหมคะ เขาอาจจะสำเร็จแต่สุขภาพเขาอาจจะไม่ดีก็ได้ อันนี้มีปัจจัยเกี่ยวข้องมากน้อยแค่ไหนคะกับชั่วโมงการนอนที่น้อย แต่ว่าสุขภาพร่างกายมันจะเสื่อมถอยไป ถูกไหมคะมันไม่เกี่ยวกับความสำเร็จถูกไหมคะ?
ครับ ครับใช่ครับก็ต้องยอมรับว่าคนดังๆระดับโลกที่เราเห็นเนี่ยเขาทำงานหนักเนาะเขานอนแค่
อืม ค่ะ
สี่ห้า ชั่วโมงเองแต่พวกนี้อย่าลืมว่าเขามีวินัยสูงมาก
อืม ยังไงคะ?
เอาเขามีวินัยสิครับเพราะว่าคนพวกนี้เขาเป็นคนที่ความสำเร็จใช่ไหมเขามีวินัยว่าตอนนี้ต้องตื่นออกกำลังกาย
อืม อ๋อ
อ่านอนเวลาเดิมซ้ำๆกินอาหารดี
อืม ค่ะ
นะครับมีวิธีผ่อนคลายตัวเองที่ดี
ค่ะ
คือคนพวกนี้เขาดูแลตัวเองได้ดีด้วยนะครับนอกจากดูแลเรื่องงานเนี่ยเพราะฉะนั้นแต่ละคนไม่เท่ากันแต่ละคนอาจจะมีพันธุกรรมที่ทำให้นอนทนนอนน้อยได้แค่บางคนนะฮะแต่โดยส่วนใหญ่ทั่วไปและงานวิจัยนอนน้อยมีผลเสียเกือบหมดไม่ว่าจะเป็นผลเสียระยะสั้นระยะยาวครับ
อืม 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 ค่ะ อืม อืม งั้นถ้าหากว่าเราไปดูเรื่องของงานวิจัยที่บอกว่า Growth Hormone จะหลั่ง ห้าทุ่มถึงตีหนึ่ง งั้นเรานอนเฉพาะช่วงนี้ดีไหมคะ อย่างที่คุณหมอบอกว่านอนดักนั่นแหละ แต่ถ้าเราเลือกนอน สี่ทุ่มแล้วตื่นสักประมาณตีสองตีสามแบบเนี้ยได้ไหมคะ ทั้งๆที่มันไม่ถึง หก ชั่วโมงด้วยซ้ำ พอจะได้ไหมคะไม่ได้อยู่ดี
ก็ยังไม่ได้อยู่ดีก็ยังไม่ได้อยู่ดีครับเพราะว่าคนเราจะนอนหลับลึกได้นะครับนอนหลับลึกได้ที่เราเป็นการพักผ่อนที่มีคุณภาพจริงๆเนี่ยจะต้องนอนอย่างน้อยหกชั่วโมงขึ้นไป
อืม อืม
ถ้านอนน้อยๆสั้นๆไม่มีทางหลับลึกได้ครับเพราะมันใช้เวลาในการหลับลึก
ค่ะ
ไม่ใช่ว่านอนปุ๊บหลับลึกเลยมันจะค่อยๆลึกลงไปเรื่อยๆระยะเวลามีผลนะครับถ้าเราแค่สามชั่วโมงอาจจะตื้นๆซึ่งคุณภาพก็จะไม่ได้แม้
อืม อืม อืม
growth hormone หลั่งแต่คุณภาพการนอนไม่ได้หลับลึกเนี่ยก็จะไม่เข้าสู่โหมดของการพักผ่อนหรือการซ่อมแซมร่างกายอย่างจริงจังครับ
อืม อืม ถ้ากลางคืนไม่ค่อยหลับมาหลับกลางวัน มันสามารถแทนกันได้ไหมคะ?
จริงๆก็แทนได้นะครับแต่ปัญหาของเราคือ growth hormone เราก็จะไม่ได้หลั่งช่วงนั้น
อา
ทำให้ฮอร์โมนเราอาจจะผิดปกติไปอาจจะหงุดหงิดง่ายอาจจะมีความเสื่อมของสมองหรืออาจจะมีปัญหาบางอย่างตามมาเพราะจริงๆแล้วเนี่ยเราควรจะนอนในเวลาที่เราควรนอนครับ
ค่ะ อื ม อืม ก็คือช่วงกลางคืน
ถูกต้อง
อย่างงี้คนทำงานกลางคืนก็มีสิทธิ์ที่สุขภาพเสียและสุขภาพจิตไม่ค่อยดี เพราะว่าในเวลากลางคืนที่เขาเข้ากะหรือทำงานในช่วงนี้
ใช่ครับใช่ครับ
เป็นเวลาที่ควรนอนแต่เขาต้องทำงาน
ใช่ครับ แต่พวกนี้มันปรับตัวได้ มนุษย์เป็นสิ่งที่ adapt adapt ได้ บางครั้งถ้าเกิดเราทำมานานมากๆจริงๆ
อา ค่ะ
ร่างกายอาจจะปรับตัวได้ครับ
อ๋อ พวกสารที่ดีต่อสุขภาพก็จะหลั่งในช่วงเวลาที่เราหลับในไทม์ไลน์ของตัวเอง เพราะพูดถึงเวลาของโลกมันก็ไม่เท่ากันอยู่แล้ว
ใช่
ใช่ไหมอย่างอเมริกากับไทยเวลา
ใช่
time zone ก็ไม่เหมือนกัน
ครับ
เอ่อ อันนี้ก็ตอบได้กับร่างกายในกับช่วงเวลาพักผ่อนถูกไหมคะ ไม่จำเป็นต้องห้าทุ่มกับเที่ยง เอ่อ เที่ยงคืนตีหนึ่ง ใช่ไหม ห้าทุ่มเที่ยงคืนตีหนึ่งของอเมริกาก็อาจจะเป็นช่วงเที่ยงวันอยู่
ใช่ครับ ใช่ครับ แต่พวกนี้เขาก็จะมีการเทคนิคการนอนที่พิเศษนิดหนึ่ง
เออ ค่ะ
อย่างเช่นเขานอนกลางวันเนี่ยเขาจะปิดห้องให้มืดเลย ปิดม่านให้มืดเลยให้เหมือนกลางคืน
อา
อา ใช่ไหมครับไม่ใช่ครับ
หลอกร่างกายอย่างงี้เหรอคะ
เหมือนกับว่าเป็นอย่างนี้จริงๆ ไม่งั้นเขานอนไม่หลับหรอกครับ
อาค่ะ
เพราะแสงมันสสว่างมากใช่ไหมครับเขาจะมีการวิธีการคืออาจจะเขาอาจจะชินกับการนอนแบบห้องมืดๆอย่างเงี้ยครับเขาก็นอนได้
อืม อืม
เพราะก็คือต้องทำงาน
ค่ะ
และกลางคืนส่วนใหญ่ก็ทำงานในแสงไฟไม่เหมือนกลางวัน
ค่ะ
ประมาณนี้ครับ
อืมค่ะ
ก็เป็นการปรับปรับร่างกายได้ครับ
อืม ชายเชื่ออย่างหนึ่งว่าทุก ๆ คนน่ะชอบนอนน่ะแหละ เออ แต่ปัญหาที่ไม่นอนนอกจากเรื่องงานแล้ว คือนอนไม่หลับ
อืม
เออ เรามีวิธียังไงบ้างที่คุณหมออยากจะแนะนำอะคะ สำหรับคนที่นอนไม่ค่อยหลับ
ต้องยอมรับว่าตอนนี้ต้องแยกเป็นสองประเด็นก่อน คือการที่เรานอนน้อยเนี่ยมาจากสองอย่างก็คือหนึ่ง
อืม
ก็คือนอนไม่หลับไปแหละครับอันนี้อย่างที่LeeShareบอก อันที่สองก็คือนอนแบบทำงานหนักหรือว่านอนน้อยเพราะว่าจำเป็น
อืม
อย่างเช่นติดจอติดงานทำให้ต้องนอนน้อย
ค่ะ อืม ค่ะ
อันนี้ก็สาเหตุหนึ่ง ซึ่งซึ่งแก้ตัวเองไม่ยากแต่อีกอันหนึ่งที่มันยากก็คือมีเวลานอนอะแต่นอนไม่หลับ
อืม อืม
อันนี้แหละผมว่ามันเป็นสิ่งสำคัญที่ว่าจะต้องมาหาสาเหตุแล้วว่าทำไมทำไมถึงนอนไม่หลับ ซึ่ง
อืม
อาจจะมีโรคซ่อนอยู่เยอะมาก
อืม ยกตัวอย่างได้ไหมคะ มีอะไรบ้างที่เป็นปัจจัยทำให้เรานอนไม่หลับ?
ครับ ปัจจัยที่ทำให้นอนไม่หลับหลักๆปัจจุบันนี้นะครับ อันดับแรกก็คืออาจจะมาจากเรื่องของอาหาร
อืม
อาหารทุกวันนี้เรากินอาหารเยอะเกินไป หรือกินปุ๊บแล้วนอนปั๊บ หรือกินอาหารรสจัด
อืม ค่ะ
ทำให้เป็นโรคกรดไหลย้อน
ค่ะ
แล้วเวลานอนปุ๊บก็แสบหน้าอกเลย จุกหน้าอกเลยก็ทำให้นอนไม่หลับ
เออ ค่ะ
อันนี้สาเหตุแรก
อืม
อันที่สองแอลกอฮอล์ครับ คนในปัจจุบันกินแอลกอฮอล์กันมากขึ้น อาจจะคือความเครียดหรือสังสรรค์
อืม
ก็ทำให้มีอาการนอนที่นอนแต่มันคุณภาพไม่ดีเพราะแอลกอฮอล์ทำให้นอนหลับลึกได้ยาก
อืม
หลับเร็วก็จริงแต่ตื้นฮะ ตื่นบ่อย
อ๋อค่ะ
และตื่นมามักจะไม่ค่อย fresh อันนี้เป็นเพราะแอลกอฮอล์
อืม อืม
อันที่สามคือคาเฟอีนครับ การกินคาเฟอีนที่มากเกินไป โดยเฉพาะกินหลังบ่ายสองนะฮะ จะทำให้นอนไม่หลับเลย คาเฟอีนมันกระตุ้นนะฮะ
อืม
มันทำให้อะดรีนาลีนหลั่ง มันทำให้เรา
อืม
active ตลอดเวลา เพราะนั้นนอนยาก
ค่ะก็เป็นเรื่องของอาหาร
ครับ
คือถ้าเลี่ยงสิ่งเหล่านี้ได้
ใช่
แล้วหลับได้ก็คงดี
ครับ
บางคนก็ไม่ได้แตะอาหารรสจัด ไม่ได้ดื่มแอลกอฮอล์ ไม่ได้ดื่มกาแฟด้วยซ้ำ แต่ก็ยังนอนไม่หลับอยู่ดี น่าจะมีสาเหตุ โอเค มาจากความเครียด ถูกไหมคะ
ครับ
เหล่านี้ค่ะ เราจะ เราจะปล่อยวางความเครียดยังไง ซึ่งมันเป็นเรื่องที่ดูเหมือนเป็นเรื่องปัจเจกบุคคลแหละ บางคนปล่อยได้ บางคนปล่อยไม่ได้ แต่ยังนอนไม่หลับอยู่ดี สามารถมีตัวช่วยอื่น ๆ ทำให้เรานอนง่ายขึ้นไหมคะ?
มีครับ มีครับ คือการ คือ คือการฝึกให้นอนหลับเนี่ยก็จะต้อง อ่า คล้ายๆกับลดปัจจัยเสี่ยงต่างๆออกไป อย่างเช่น
อืม
ก่อนนอนเนี่ยนะครับ เราควรที่จะงดเล่นจอหรืองดเล่นคอมพิวเตอร์อย่างน้อยหนึ่งชั่วโมง
อุ๊ยเดี๋ยวนี้ทุกคนไถ ๆ ๆ มือถือก่อนนอนกันหมด
อา ขอ หนึ่ง ชั่วโมงครับ สมมุติเราจะนอนสามทุ่ม
อืม
สองทุ่มต้องปล่อยแล้ว
ค่ะ
ปล่อยคอมพิวเตอร์แล้ว ปล่อยโน้ตบุ๊ก
เออ
ปล่อย อ่า มือถือแล้ว
ค่ะ
หนึ่ง ชั่วโมงอย่างน้อยนะครับก่อนนอน
อืม
อันที่ สอง คือหลีกเลี่ยงการทานคาเฟอีนหลังบ่ายสอง
อืม
หลีกเลี่ยงนะครับ
ค่ะ
อันที่ สาม ก็คือทำบรรยากาศในห้องให้มันน่านอน เปิดแอร์เย็นๆ
อืม
ไม่เปิดไฟจ้า สลัวๆมืดๆ
อืม
เนี่ยครับ ก็จะช่วยทำให้นอนหลับมากขึ้น
ค่ะ
ครับ แล้วก็มีเทคนิคอันหนึ่งเรียกเทคนิค
ค่ะ
สี่เจ็ดแปด
สี่เจ็ดแปด ยังไงคะไม่ได้ให้หวยนะ
เคยได้เคยได้ยินไหมฮะ
<chuckles> ไม่เคยได้ยินไม่เคยได้ยิน
ไม่ได้หวยนะครับ สี่เจ็ดแปด เป็นเทคนิคที่คิดโดย professor แอนดรูซึ่งเป็นแพทย์ผู้เชี่ยวชาญด้านวิทยาศาสตร์ผสมผสานนะครับ
ค่ะ ค่ะ
เขาบอกไว้ว่าหลักการนอนหลับเนี่ยเขาใช้หลัก สี่เจ็ดแปด
อืม
สี่ นี่คือหายใจเข้าให้ช้าๆเป็นเวลา สี่ วินาที
อือฮึ
กั้นลมหายใจเป็นเวลา เจ็ด วินาที
กั้นเลยเหรอคะ
ครับ
โอเค
และค่อยๆหายใจออกช้าๆเป็นเวลา แปด วินาที
ค่ะ
ทำแบบนี้ก่อนนอนนะครับ
ค่ะ
เจ็ดถึงแปด รอบอย่างน้อย
หลับเลย
จะช่วยทำให้นอนหลับมากขึ้น
อ๋อ
อ่า เพราะเขาพิสูจน์ว่าอย่างนี้ครับ ในช่วงที่เรากลั้นลมหายใจไว้ เจ็ด นาทีเนี่ย
ค่ะ เจ็ดวินาที
ทำ ทำให้ร่างกายเนี่ยดูดซับออกซิเจนในปอดได้ดีมากขึ้น
อ๋อ ค่ะ
อ่า และการหายใจออกแปด
อืม
วินาทีเนี่ยเป็นการกระตุ้นระบบประสาทพาราซิมพาเทติก
ค่ะ
ทำให้ร่างกายผ่อนคลายหลับง่ายขึ้น
อ๋อ ค่ะ
อ่า ประมาณนี้ครับหลักการ
อืม
สี่เจ็ดแปด
สี่เจ็ดแปด อุ๊ย เป็นหลักการที่จำง่ายเนาะ แล้วฝึกง่าย
ครับ
ใครๆก็ทำได้
ครับ ครับ
ไม่ต้องใช้ตัวช่วยเลย ใช้แค่ลมหายใจเอง มันเหมือนเป็นการโฟกัสที่สมาธิเหมือนกันเนาะ
ใช่ครับ ถูกต้อง
เออ มันเป็นเรื่องของ meditation เหมือนกันน่ะ
ลองไปทำดูอ่าผมลองส่วนตัวแล้วได้ผล
ลองไปทำดู ว้าว
ทำให้หลับง่ายขึ้น
ปกติคุณหมอหลับยากหลับง่ายคะ
หลับยากครับ เพราะว่าผมมันก็จะมีสองสาเหตุด้วย <laughs> งานเยอะนอนน้อยได้ไหมครับ ช่วงไหนเขียนวิจัยก็จะนอนหลับตื่นพิเศษ
อืม
เพราะต้องมี deadline อีกอย่างหนึ่งก็คือบางทีเรานอนไม่หลับไม่มีสาเหตุ
ค่ะ อืม
เออเราก็ใช้หลักการพวกนี้ช่วย
ค่ะ
ทำให้เราผ่อนคลายและนอนหลับง่ายมากขึ้น
ค่ะ
ครับ
สี่ ก็คือเหมือนเตรียมลมหายใจแหละ
ครับ
วินาทีบางคนบอก อุ๊ย ฉันจะต้องดูนาฬิกาจับวินาทีหรือเปล่า ยิ่งไม่ได้ใหญ่เขานับในใจนะคะ ศูนย์ศูนย์หนึ่ง ก็คือ หนึ่ง วินาที ศูนย์ศูนย์สอง หรือ หนึ่งพันหนึ่ง หนึ่งพันสอง นี่คือวิธีหลักการนับแบบวินาที หรือนับคร่าวๆก็ได้ สี่ วินาทีเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เตรียมลมหายใจ สี่ จากนั้นกั้นหายใจ เจ็ด วิ
ใช่
แล้วก็ปล่อยลมหายใจยาว แปดวิ
แปดวิ ใช่ครับ
อ่าถ้าเป็นเมื่อก่อนที่เราได้ยินคือนับแกะ
ถูกต้องครับ
แกะหนึ่งตัวกระโดดข้ามรั้ว แกะสองตัวกระโดดข้ามรั้ว บางทีก็ได้ผลเหมือนกัน
อา อันนั้นก็เป็น เป็นวิธีหนึ่ง เป็นวิธีหนึ่งเหมือนกันครับ
ค่ะ
เป็นวิธีหนึ่งเหมือนกัน แต่ว่า แต่ว่าส่วนใหญ่แล้วเนี่ย อ่า ก็จะมีปัญหาต่อมาว่า เอ่อ นับไปเท่าไร
แกะตัวที่เท่าไหร่แล้ว
นับไปเท่าไรแกะก็ ก็ยัง ก็ยัง ก็ยังมาทุกทีนะครับ
<laughs> เพ่นพ่านเต็มไปหมดเลยตัวที่พันกันแล้ว
ใช่ครับ ใช่ ครับ
แถมสมองไม่หยุดพักเพราะต้องเรียงรับนับเลขให้ถูกอีก
ใช่ครับ บางคนก็ต้องคิดว่า
เออ
เออ ต่อไปนับ สิบเอ็ด แล้วนับอะไรต่อนะ บางที ครับ
<laughs> ค่ะแต่จริงๆเนื้อหาสำคัญก็คือการทำสมาธิแหละ
<chuckles> ครับ
โฟกัสไปกับสิ่งใดสิ่งหนึ่ง
ใช่ ใช่ครับ
พอมีสมาธิกับสิ่งนั้นแล้วสมองจะไม่คิดวอกแวกเรื่องอื่น
อา เหมือนพุทธเจ้าไงครับ
เออ
ที่ว่าพุทโธไงครับ
เออ ค่ะ
หายใจเข้าพุท หายออกโธใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
แต่ว่าอันนี้เพิ่มเติมนิดหนึ่ง
อืม
คือต้องมีระยะเวลาด้วย
เออจริง
ว่า เข้าเท่าไร กั้นอยู่เท่าไร แล้วปล่อยออกเท่าไร มันพิสูจน์ได้ในวิทยาศาสตร์ครับ
ค่ะ เออ ลองไปโฟกัสลมหายใจดูนะคะ เชื่อว่าน่าจะได้ผลไม่มากก็น้อยแหละ
ครับผม
ถ้าใครได้ผลอันนี้ก็จะได้บอกต่อคนอื่นๆด้วย เพราะนี่แชร์ก็ถือว่าได้ยินครั้งแรกเลยนะคะ
ครับ
ก็ต้องขอบคุณหมออรรถด้วย
ยินดีครับ
นะคะ ยานอนหลับควรหรือไม่ควรใช้คะ
ยานอนหลับเนี่ยจริง ๆ แล้วใช้เมื่อจำเป็น
อืม
บางทีเนี่ยเราต้องไปทำงานในวันรุ่งขึ้นเนี่ยครับ วัยทำงานที่ต้องตื่นเช้า
อืม
ถ้าไม่หลับตอนนี้ทำงานไม่ไหว
อืม
ก็จำเป็นต้องพึ่งยา
อืม
แต่การพึ่งยาเนี่ยข้อเสียคือเราติดยาครับ เพราะยาส่วนใหญ่เนี่ยเป็นกลุ่มที่ อ่า อ่า ระงับประสาทกล่อมประสาทก็จะทำให้เราเนี่ยติดกับยาตัวนั้น
อืม
มันเป็นสิ่งเสพติดอ่อนๆ
ค่ะ
นะครับ วิธีก็คือเราใช้เมื่อจำเป็น
อืม
ไม่จำเป็นไม่ต้องใช้
อืม
อย่างเช่น เรามีภารกิจต้องทำแต่เช้าต้องรีบนอน หรือบางอย่างมันไม่ไหวจริง ๆ ร่างกายมันล้าจริงถึงจะใช้เท่านั้น และอย่าไปซื้อพร่ำเพรื่อ
อืม
ควรจะอยู่ในการดูแลของแพทย์เท่านั้นด้วยครับ
ใช่ แล้วจ่ายยาได้เฉพาะคุณหมอออกใบสั่งด้วยนะ
ใช่ครับ มันเป็นยาเสพติดอ่อน ๆ นะครับ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยเราจะต้องมีการ
อืม
อ่า ควบคุมให้ดีนะครับ
ค่ะ แต่ที่หาซื้อได้ง่ายและได้ยินบ่อยๆ ใช้เมลาโทนินสิ อ่ะ ตรงนี้คุณหมอมีคำแนะนำหรือว่าให้ความรู้ยังไงบ้างคะ
Melatonin เนี่ยมันมีข้อเสียหนึ่งคือต้องกินต่อเนื่องด้วย
อืม
คือไม่ใช่กินวันเดียวแล้วหลับเลย ต้องกินต่อเนื่องเป็น
ค่ะ
สิบ วัน
อืม
เพราะว่ามันจะทำให้ Melatonin เนี่ยมันมีผลทำให้ร่างกายเนี่ยผ่อนคลาย แล้วก็ทำให้ง่วงมาก ง่ายขึ้น
อืม
เออ ก็หลับได้ ส่วนใหญ่จะ เขาจะใช้บนเครื่องบินกัน
ค่ะ
เวลาบินไปไหนที่มันไกล ๆ อย่างเงี้ย ที่ยุโรปหรืออเมริกาเนี่ย การกิน Melatonin ก็ทำให้เราเนี่ยมีภาวะที่ว่า เอ่อ หลับยากน้อยลง
อืมค่ะ
อา ครับผม
มิลลิกรัมขึ้นอยู่กับอะไรคะ การหลับได้หรือว่า
มิล มิลลิกรัมปกติแล้วถูกกำหนดไว้บ้างแล้วประมาณ หนึ่ง มิลลิกรัม มัน มันกำหนดโดยฤทธิ์ของยาที่มันเหมาะสมอยู่แล้ว เราไม่สามารถเพิ่มหรือลดได้
ค่ะ
เพราะว่า
อืม
Melatonin เนี่ยมันเป็นยาที่มัน มัน อ่า ออกแบบมาเพื่อการใช้แบบวงกว้าง หมายถึงว่ามันโดสมันก็จะแบบเป็นค่อนข้างจะกลางๆ
ค่ะ อืม
ครับ การกิน สอง เม็ด สาม เม็ดไปก็ไม่ได้ช่วย ต้องกินเท่านั้นแหละแต่ทุกวัน
ค่ะ อืม
ครับ
อันนี้แล้วแต่ แล้วแต่แต่ละคนเลยแล้วกันนะคะ เพราะว่าไม่ใช่ยาควบคุม ก็คือหาซื้อได้
ใช่ ใช่ครับ
ไม่ว่าจะเป็นร้านค้าหรือว่าร้านขายยาก็มีอยู่นะแต่ว่าต้องดู
ถูกต้องครับ
ต้องเช็คร่างกายตัวเอง ว่าเราอะ เอฟเฟกต์กับเมลาโทนินมากน้อยแค่ไหน ถ้าหากต้องเพิ่มปริมาณมิลลิกรัมไปเรื่อยๆ แปลว่า เอ๊ะ เริ่มไม่ใช่ละ แปลว่าเราต้องหันกลับมาใช้วิธีทางธรรมชาติอื่นๆ เช่น สี่เจ็ดแปด ที่คุณหมอบอกก็ได้ หรือทำสมาธิรูปแบบอื่นๆ
ใช่ครับ ครับ
หรือตัวช่วยที่ทำให้เราหลับง่ายขึ้นนะคะ แต่ละคนจะมีวิธีที่แตกต่างกันไป ทีนี้อีกหนึ่งอย่างที่ได้ยินมาในช่วง ห้า ปีหลังก็คือเรื่อง ซี บี ดี
อืม
ตรงนี้ที่บอกว่าช่วยให้หลับได้แล้วเป็นกัญชาทางการแพทย์อะ พูดง่ายๆ
อืม ๆ ๆ
แล้วก็อนุญาตให้ใช้ได้ในวงการแพทย์ใช่ไหมคะแต่เขาช่วยเรื่องของการนอนหลับด้วยเหรอคะ
ใช่ครับ อา จริง ๆ แล้วพวกกัญชาอะไรพวกเนี้ย มันก็มีฤทธิ์ทำให้เราง่วง
อืม
แล้วก็ลดความเครียด แล้วก็อาจจะทำให้หลับได้ในสาเหตุที่เกิดจากความเครียดหรือความกังวลเป็นหลัก
ค่ะ อืม
แต่ปัญหาก็คือว่า side effect มันนะครับ หรือสิ่งที่เราจะอาจจะแพ้ได้
ค่ะ
อย่างเช่นคนที่เป็นโรคตับนะครับ คนที่มีอาการทางระบบ จี ไอ หรือระบบทางเดินอาหารเนี่ย
อืม
อาจจะมีอาการคลื่นไส้อาเจียนได้ หรือกินไปแล้วมีเวียนศีรษะได้นะครับ หรือกินไปแล้วมีโรคตับในอนาคตได้ เพราะฉะนั้น ซี บี ดี เนี่ยช่วยได้จริง แต่ต้องอยู่ในการดูแลของแพทย์เท่านั้น
อืม
เห็นไหมครับ เพราะในปัจจุบันกฎหมายเราก็ให้ใช้ทางการแพทย์ ทางการแพทย์ก็หมายถึงว่าแพทย์จะเป็นคนจ่าย
อ
จะเป็นคืนดูแลคนไข้ทั้งการให้ไปและการ
ม
follow up
อืม
แต่การไปซื้อใช้เองเนี่ย ผมว่าบางทีอาจจะเสี่ยงเกินไป เสี่ยงเกินไปสำหรับ
อืม
side effect ของมันที่เกิดขึ้น
ค่ะ
ครับ
อืม นี่ก็ยังเป็นช่องว่างทางกฎหมาย ณ ตอนนี้ที่เราบันทึกคลิปอะนะคะ
ครับ
เอ่อ ก็ยังเป็นช่องว่างอยู่ในการอนุญาตให้ใช้
ครับ ใช่ครับ
ในรูปแบบไหนนะคะแต่ว่าแน่นอนว่า
ใช่ครับ
ซี บี ดี เป็นหลักทางการแพทย์ที่ถูกอนุญาตก่อนหน้านี้อยู่แล้ว
อ๋อ ใช่ ถูกต้องครับ
แต่ว่าการปุ้นการเสพกัญชาอันนั้นคือผิดกฎหมาย อันนี้ไม่เคยอนุญาตอยู่แล้ว
อา เพื่อสันทนาการ เพื่อความบันเทิงเนี่ย
เออ
เราไม่ได้สนับสนุนอยู่แล้ว
ใช่ค่ะ
นะครับแล้วก็ ซี บี ดี เนี่ยทางการแพทย์เราก็ใช้กันอยู่แล้ว
ค่ะ
นะครับ
ทีนี้จากข้อมูลที่พอรับทราบจากคุณหมอเบื้องต้นตอนแรกก็คือว่ามันจะมีการใช้จนติด จนต้องเพิ่มโดสไปเรื่อยๆ แล้วก็เวลาวางยาสลบหรือว่าใช้การลมยาสลบในทางการแพทย์อะ ประสิทธิภาพจะไม่ค่อยเกิดผลกับคนไข้อันนี้จริงไหมคะ
จริงครับ คนที่ใช้ยานอนหลับนานๆหรือคนที่ใช้ ซี บี ดี นานๆเนี่ยจะมีผลต่อสมมุติว่าคนไข้ต้องไปผ่าตัด
เออ
ต้องดมยาสลบ
ค่ะ
หรือหรืออาการแบบว่ามีอุบัติเหตุกระดูกหักต้องให้ยาแก้ปวดพวกนี้จะได้ผลน้อยมากต้องใช้โดสยาที่สูงขึ้นทำให้หมอดมยาลำบากทำให้หมอที่ต้องรักษาอาการปวดลำบากเพราะว่าต้องเพิ่มโดสของยาสูงขึ้นซึ่งต้องเสี่ยงกับ
อืม อืม อืม
side effect หรือเสี่ยงกับผลข้างเคียงที่มากขึ้น
อืม อืม
ครับ
เพราะอะไรอะคะ ในเมื่อว่าเขาใช้สิ่งเหล่านี้ อ๋อ เขาเพิ่มโดสไปเรื่อยๆเพื่อให้เขาหลับ แต่ทีเนี้ยพอเขาชินกับเอฟเฟกต์ของ ซี บี ดี เหล่านั้น เวลาใช้ลมยาสลบจริงๆ ก็เลยจะต้องใช้ปริมาณที่มากขึ้นเนาะ เพราะร่างกายเขาชินไปแล้ว
ใช่ครับ ใช่ครับอนุพันธ์ของ ซี บี ดี เนี่ยมันไป cross หรือมันไปใกล้เคียงอนุพันธ์ที่เขาใช้ในการดมยาสลบ
อา
เพราะฉะนั้นยาที่ใช้ในการ induction หรือดมยาสลบเนี่ยก็อาจจะมีผลต้องเพิ่มปริมาณมากขึ้นเช่นกัน
อืมเออ
ครับ
อันนี้ก็เป็นข้อมูลนะ ข้อเท็จจริงแล้วก็ความรู้ด้วยนะคะก็ฝากไว้เผื่อว่าจะประเมินในการใช้ในแต่ละอย่าง
ครับ ครับ
ทุกอย่างมีข้อดีแล้วมีข้อเสียถ้าใช้แบบไม่สมดุลเนาะ
ใช่
แล้วก็เรื่องของการนอนเข้าใจว่าเวลานอนน้อยมันจะเอฟเฟกต์กับอาการโรคบางอย่างได้เช่นเบาหวานความดัน อันนี้มีผลถูกไหมคะถ้านอนน้อย
อ๋อใช่นอนน้อยเนี่ยนะครับจะมีผลระยะสั้นระยะยาว
ค่ะ
ระยะสั้นเนี่ยหนึ่งเลยก็คือทำให้เราเนี่ยรู้สึกแบบอ่อนเพลีย
ค่ะ
หงุดหงิด
อืม
นะครับน้ำหนักขึ้น
อืม
น้ำหนักขึ้นหมายถึงว่าเรานอนน้อยบางทีเราหิวหิวหิวบ่อยขึ้นมันแปลกนะครับ
<chuckles> เปิดตู้เย็นอยู่นั่นแหละ <laughs>
เออใช่ครับ <chuckles> ใช่ครับแล้วอย่างหนึ่งก็คืออาจอาจจะทำให้เราเนี่ยอาจจะมีปัญหาเรื่องความจำเสื่อมจำอะไรได้ ลืมอีกแล้วลืมอีกแล้ววันนั้นคือจำความจำกลายเป็นระยะสั้นไม่ดีเลย short memory หายไปเร็วมากอันนี้แหละครับจะมีผลต่อการนอนระยะสั้น
เออ ค่ะ อา
อืม
แปลว่าเราควรนอนให้เยอะทีเนี้ย อะ ทีนี้คาใจแล้วว่า สมมุติว่าเรานอนน้อยแล้วเรากลัวเป็นโรคเหล่านี้ ทั้งความจำเอย ทั้งเบาหวาน ความดัน
อืม
งั้นเราเลือกใช้ยา ไม่ว่าจะเป็นเมลาโทนิน หรือว่า ซี บี ดี ก็แล้วแต่ เพื่อให้ร่างกายเราหลับได้ เอฟเฟกต์ของการใช้ยาเหล่านี้กับปัจจัยที่ทำให้เกิดโรคจากการนอนน้อยอะไรน่ากลัวกว่ากัน
จริงๆแล้วต้องบอกว่าถ้าถ้าถ้าเกิดระยะยาวเนี่ยการนอนน้อยน่ากลัวกว่าเพราะระยะยาวเนี่ยนะครับถ้าเรานอนน้อยทุกวัน
อา เออ
ปัญหาที่เกิดขึ้นก็คือว่าจะทำให้เราเนี่ยเป็นโรคเบาหวานความดันหัวใจ
อา
หรือ metabolic syndrome ที่เกิดจากการที่เป็นโรคนี้ผสมกัน
ค่ะ อืม
หรือไขมันในเลือดสูงได้เลยนะครับหรือหรือภาวะอ้วนมากๆหรือน้ำหนักเกินมากๆถ้าเรานอนน้อยระยะยาว
อืม อืม
แต่ถ้าเกิดว่าระยะสั้นเนี่ยอาจจะใช้ยาเนี่ยอาจจะคุ้มหมายถึงว่าการใช้ยาของมันเนี่ยผลข้างเคียงของมันเนี่ยไม่ได้เกิดทุกคนเนาะมันจะเกิดบางคน
อืม ๆ ค่ะ
แต่ถ้ามันเกิดแล้วมันเกิดรุนแรง
อืม
เพราะนั้นผมก็จะตอบชัดเจนไม่ได้ว่าการใช้ยาดีกว่าหรือไม่ดีกว่าให้บางคนที่ไม่เกิด side effect แน่นอนใช้ยาดีกว่าแน่นอน
อืม พอได้หลับ
ได้หลับแต่ระยะยาวเนี่ยยังไงก็แล้วแต่การนอนน้อยเนี่ยจะเกิดเอฟเฟกต์ในเรื่องของโรคประจำตัวแบบไปจนตายอะนะครับหมายถึงว่าถ้าเราไม่นอนตอนนี้อีกหน่อยอาจจะต้องนอนติดเตียง
อืม อืม เข้าใจ ค่ะ เออ
อ่า นอนตอนนี้ดีกว่าไหมหรือจะไปนอนติดเตียงในวันหน้า
ค่ะ อืม
อ่าประมาณนี้เลย
ค่ะก็เป็นบทสรุปที่ค่อนข้างชัดเจนนะคะ
ครับ
สุดท้ายแล้วก็อยากให้ อี พี นี้เป็นข้อเท็จจริงและความรู้ฝากหมอชาวช่องที่ฝากถึงคุณผู้ดู ให้รู้จักเลือกวิธีที่ธรรมชาติที่สุดจะดีที่สุดอย่างน้อยๆก่อนนอนวางมือถือ
ใช่ครับ อืม
นะคะ เพราะมือถือก็ทำให้สมองเราแล่นตลอดเวลา
ถูกต้องครับ
นะคะนี่เป็นวิธีที่ธรรมชาติและง่ายมาก
กระตุ้น ครับ
มีอันนึงที่แชร์เคยได้ยินมาก็คือเหมือนกับเตียงนอนเอาไว้นอนเฉยๆ เมื่อไหร่ก็ตามที่เราไปทำกิจกรรมอื่นๆบนเตียงเช่นทำงานเช่นสไลด์มือถือหรือเล่นคอมพิวเตอร์บนเตียง
อืม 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 อืม
ร่างกายหรือว่าสมองมันจะจำว่าที่นี่ไม่ใช่ที่นอน
ครับ
เออ อันนั้นมีส่วนเกี่ยวข้องไหมคะ แชร์เคยอ่านแล้วก็ได้ยินมาแบบนี้
อ๋อเกี่ยวครับนี่เรียกพฤติกรรม
อ่ะ พฤติกรรม
พฤติกรรมความชิน
อ่า
นะครับเหมือนเหมือนเราว่าเห็นเราเข้าร้านอาหารเราก็จะหิวข้าวขึ้นมาแล้วใช่ไหมครับเหมือนเราไปโต๊ะทำงานเราก็จะโหยหางานแล้วใช่ไหมเหมือนกันครับอยู่บนเตียงถ้าเราทำงานร่างกายมันก็จะเออสงสัยเราต้องทำงานเนาะ
<laughs> ค่ะ อืม เออ ค่ะ ค่ะ
อะไรอย่างงี้มันก็จะกระตุ้นขึ้นมาเป็น pathway ขึ้นมาซ้ำๆเวลาดียิ่งที่ซ้ำๆเวลาเดิมนะ
อืม เออ เออ
ผมว่านอนยากอย่างเงี้ยอืม
ใช่ เตียงนอนมีไว้นอน หรือไว้ทำกิจกรรมที่เตรียมจะนอน
ครับ
<laughs> แค่นั้นก็พอนะฝากไว้จะได้ไม่ต้องนอนติดเตียง
ครับ
นอนตอนนี้ดีกว่านอนระยะยาวตอนที่เราป่วยแล้วนะคะ
ใช่ครับ
ฝากไว้กับหมอชาวช่องค่ะ
ครับผมสวัสดีครับ